เกลี่ยใช่ไหมคะ
ครับผมคือจริงๆแล้ววันนี้ตำรวจนัดมา ทั้งสองฝ่ายนะครับมาเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยแต่ปรากฏว่าเพิ่งทราบจากพนักงานสอบสวนว่าตัวของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
นะครับวันนี้เขาก็เลยไม่ได้มา
อ๋อแล้วเรื่องคดีมันจะคืบหน้ายังไงต่อคะ
ทางเรื่องของคดีก็ ดำเนินไปตามกระบวนการครับซึ่งคดีเนี้ย มันเป็นคดีตามพรบศาลแขวงนะครับพอผู้ต้องหาเนี่ยมาปรากฏตัวต่อพนักงานหน้าพนักงานสอบสวนแล้วต้องสั่งฟ้องภายใน 48 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็อาจจะมีการผัดฟ้องไปอะไรไปถามกำหนดการเบื้องต้นแล้วปรากฏว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งว่าจะส่งตัวผู้ต้องหาพร้อมกับสำนวนเนี่ยประมาณต้นเดือนเมษายน ครับ
อืมแล้วสรุปจบสุดท้ายของคดีเนี้ยค่ะมันยอมความกันได้ไหมคะหรือมันไม่ได้แล้ว
คือมันเป็นคดีเบื้องต้นเนี่ยท่านแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคดีลหุโทษไปก่อนนะครับซึ่ง คดีลหุโทษนะแม้จะโทษน้อยแต่ก็ยอมความกันไม่ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยในกระบวนการก็คือจะต้องไปจบกันในชั้นศาลแหละเพียงแต่ว่าศาลจะรอลงอาญาหรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับพฤติการแล้วก็มีการบรรเทาความเสียหายหรือเปล่า
อืม ทางอีกฝั่งหนึ่งเขายอมรับไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเขาได้ทำร้ายน้อง
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับไม่ได้ดูในสำนวนครับ
มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยเลย
เขาไม่ได้โทรมาติดต่อกับพี่เจมส์ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วกับตัวน้อง
ไม่มีค่ะ ไม่มีติดต่อใดๆมาเลยค่ะ
น้องอยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ
ก็จริงๆก็อยากให้จบ จริงๆมันก็ควร อย่างที่บอกว่าเคยแจ้งไปว่าที่ออกมาเพื่ออะไรเพื่อแบบปกป้องเกียรติผู้หญิงอย่างที่บอกไปอะค่ะ ก็จริงๆอยากให้จบยังไงก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายแล้วอะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ตัวของท็อปเองเขามีการออกบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมีการปฏิเสธในหลายๆประเด็นเราได้เห็นข้อมูลเหล่านั้น
ก็ได้ดูตามที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันค่ะก็ถ้าไม่ทำร้ายร่างกายเราคงไม่ได้มาแจ้งความค่ะ
แต่ในส่วนของรูปที่แบบมีการพูดถึงเนี่ยอย่างเขาเองเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกกระทำด้วยแบบรูปเป็นภาพโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมคะในที่เราถามเขาบอก
ก็อย่างที่เคยแจ้งกับนักข่าวทุกที่ไปว่า ถ้ามีรูปเหล่านั้นจริงแล้ว พวกพี่เห็นไหมคะว่ารูปเหล่านั้นเปิดเผยในที่สาธารณะไหมคะ เออ
คือในมุมอันนี้ผมขออนุญาต แจ้งแทนน้องนะครับคือในการถ่ายภาพเนี่ยในมุมของน้องน้องมองว่าจะถ่ายภาพในลักษณะไหนก็แล้วแต่มันคือโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่รัก ถ้าจงใจจะเอาไปข่มขู่แบล็กเมล์หรือทำให้เสียหายเนี่ยภาพมันคงหลุดไปนานแล้ว นะครับแต่นี่2ปีที่ผ่านมาคือมันไม่ปรากฏภาพที่เสียหายเลย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีข่าวว่าจะไปข่มขู่เอาเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมบอกงี้ฮะในขั้นตอนของการเจรจาเนี่ยไปเจรจากันต่อหน้าตำรวจ ไม่เคยไป ข่มขู่คุกคาม ผู้ถูกกล่าวหาว่าถ้าไม่จ่ายเงินจะปล่อยภาพลับนะนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะมีการเรียกร้องค่าเสียหายไหมมีแต่เรียกร้องต่อหน้าตำรวจ ตามขั้นตอน นะครับโดยมีตำรวจเนี่ยนั่งเป็นพยาน นะครับแล้วก็อยู่นั้นหลายคนมากไม่ได้แบบ ทำเป็นไม่ได้แบบทำแบบหลบๆซ่อนๆนะครับ
ข้อหาที่เราแจ้งเขาอะค่ะ มีข้อหาอะไรบ้างคะพี่เจมส์รวมๆแล้ว
เท่าที่ผมไม่ได้ดูสำนวนนะเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนแจ้งก็คือมีข้อหาทำร้ายร่างกายนี่แหละ นะครับแต่ผลของ การทำร้ายร่างกายเนี่ยอาจจะต้องไปดูว่า อัยการเห็นพ้องด้วยไหมอัยการอาจจะให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มก็ได้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ทางพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการเห็นไปในทิศทางเดียวกันไหมถ้าเห็นแย้งกันก็อาจจะต้อง ให้ทาง อัยการสูงสุดหรือ กองตำรวจเนี่ยนะครับ ให้ความเห็นมาอีกทีนึงนะครับ
พี่เจมส์หนักใจไหมคะ
ไม่ครับ ไม่หนักใจคือผมเองเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนผมต้องออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นทนายความผมไม่ได้อยู่ในห้องกับคู่กรณีเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสองคนเท่านั้นที่รู้ถูกไหมครับแต่ผม ว่ากันตามพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนศาลท่านจะพิจารณายังไงนั่นก็อีกเรื่องนึง เนาะอันนี้เบื้องหลักฐานเบื้องต้นคือมีรอย บาดแผลจริง นะครับ แพทย์ยืนยันจริงว่ามีการถูกทำร้ายนะครับว่าผู้ต้องหา หรือว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะปฏิเสธยังไงอันนั้นสิทธิ์ของเขานะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาพยานหลักฐานเข้ามาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อย่างงี้เราส่วนตัวเรากลัวไหมคะว่าเรื่องมันจะยืดเยื้อแล้วแบบไม่จบสักทีอะไร
อะไรนะคะ
กลัวว่าเรื่องมันจะยืดเยื้อ
เรื่องมันจะยืดเยื้อแล้วมันไม่จบสักที
ไม่จบสักที
เออจริงๆตอนนี้ก็ มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมอะค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในทนายแล้วก็ทางตำรวจด้วยเพราะว่า ทุกอย่างที่แจ้งความไปคือเราโดนกระทำจริงๆอะค่ะ
อย่างตัวฝั่งนู้นเองเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เออ
อืมก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะที่เขาจะไอ้นี่ได้
ทางเขาได้ส่งทนายมาคุยกับพี่เจมส์บ้างไหมคะ
นี่ยังฮะยังฮะ
ไม่มีการติดต่ออะไรกลับมา
ยังครับยังครับ ก็ถ้าเกิดจะไกล่เกลี่ยหรือจะอะไรก็ ทางฝั่งน้องเขาก็เปิดโอกาสอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเนิ่นนานไปก็คงจะ ดูแล้วมันคงจะแบบไม่มีประโยชน์ในการที่จะเจรจาอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแล้วแต่โอกาสมากกว่าเนาะ เป็นเรื่องของอนาคตถ้าจะคุยหรือไม่คุยนะครับ
หลังจากนี้จะมีการมาเจอกันอีกครั้ง
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
หลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นกระบวนการของตำรวจที่จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งมอบสำนวนเนี่ยกับให้ พนักงานอัยการพร้อมกับส่งตัวผู้ต้องหานะครับ
ส่วนตัวเราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรบ้างคะตอนนี้
จริงๆ ที่เขาบอกว่าในสื่อหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาพร้อมยินดีที่จะขอโทษ จริงๆเรื่องคำขอโทษอะมันไม่จำเป็นต้องให้นักข่าวเป็นคนบอกไงบอกเขาแล้วเขามาขอโทษเรา คือ มนุษย์ทุกคนน่ะสามัญสำนึกอะมันต้องมีอยู่แล้วแหละว่าแบบการกล่าวขอโทษขอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่มันควรพูดเองไม่ใช่แบบเพราะว่าออกข่าวเป็นข่าวไปแล้วแล้วเพิ่งมาคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยากให้เขาออกมาขอโทษด้วยตัวเอง
อืม จริงๆมันก็ควรที่จะพูดแบบนั้นนะคะ
และตอนนี้ตัวเรามีความเครียดมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็มันก็ไม่สบายใจไม่มีใครอยากมีคดีความหรือว่า ขึ้นโรงพักแบบเนี้ยอะค่ะ
อยากบอกอะไรกับเขา
<chuckles> จริงๆทุกอย่างจริงก็เคยพูดไปหมดแล้วว่าการซื่อสัตย์ คนเราคบกันน่ะมันควรซื่อสัตย์ต่อกันนะคะแล้วก็ ให้เกียรติผู้หญิงอะค่ะ คุณเป็นสุภาพบุรุษคนที่เป็นสุภาพบุรุษก็แบบเหมือนควรที่จะให้เกียรติผู้หญิง ทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะมากจะน้อยอะไรมันก็ควรรู้จักมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำอะค่ะเพราะตอนนี้สิ่งที่เราได้อยู่มันคือการเหมือนโยนความผิด หาหลักฐานอย่างอื่นมาเพื่อโยนความผิดให้เราอะค่ะ
โทษนะครับวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาติดต่อมาขอโทษอ่ะเราจะจบเลยไหมพี่เจมส์หรือว่ายังไงขั้นตอน
คือถ้ามาอันนี้มันแล้วแต่ตัวของ ผู้เสียหายเนาะ
อืม
เขายอมยังไงอะไรยังไงแต่ผมมองว่าคดีมันไม่ได้เป็นคดี ใหญ่โตอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าณวันนี้ต้องมาคุยกันหาจุดจบกันนะ
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันยืดเยื้อไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ การตกเป็นผู้ต้องหาต้องถูกปั๊มลายนิ้วมือพิมพ์ลายนิ้วมือส่งกองทะเบียนอาชญากรรมนะครับ อันนี้คือทำให้เสียประวัติ หรือเปล่า นะสำหรับบางคนคือเขาก็ไม่ยอมไงไม่อยากจะเสียประวัติเขาก็ไกล่เกลี่ยให้จบก่อนอะไรเงี้ย
อา
นะครับ
พี่เจมส์ประเด็นที่มันมีการพูดไม่ตรงกันเรื่องของฝ่ายโน้นเขายืนยันว่าทางน้องเนี่ยมีการถ่ายคลิปอะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ตรงนี้เราได้มีการพูดน้องแต่น้องไม่ได้ถ่ายเนี่ยตรงนี้เราได้มีการที่จะพูดถึงเอาหลักฐานให้ตำรวจไปตรวจสอบเรื่องโทรศัพท์ไหม
คลิปอะไรครับ
หมายถึงว่าทางโน้นเขามีการให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรเงี้ย
ที่เขาอ้างว่าถ่าย คลิปโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นคลิปที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
คือคลิปผมเข้าใจว่าไม่น่าจะมีคลิปในลักษณะที่มันไม่เหมาะสมนะ
แต่ทางโน้นเขาพูดให้สัมภาษณ์ไง
อืม
คือถ้าเกิดจะสมมุตินะครับสมมติว่าจะมีคลิปที่มันไม่เหมาะสมนะมันคือการ
การให้
คือคุณจะไม่เห็นเลยว่ามีการถ่าย แต่เท่าที่ถามน้องเนี่ยน้องบอกว่ามีแค่ภาพถูกไหม
ใช่ค่ะ
คลิปโป๊เปลือยไม่มี มีแค่ภาพตอนที่ ใส่ผ้าขนหนูอยู่แค่นั้นเอง
อืมก็คือเราก็ได้ ให้โทรศัพท์ไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
คือตำรวจเขาไม่ได้ขอคือต้องบอกก่อนว่ามันคนละส่วนกันนะ
ไม่ คนละประเด็นค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้ตำรวจหนึ่งตำรวจไม่ได้ขอสองไม่จำเป็นต้องให้เพราะคดีของเราคือคดีทำร้ายร่างกาย
อ๋อ ก็คือให้มันจบ
คดี ทำร้ายร่างกายเขาก็ต้องการหลักฐานแค่ว่ามีหลักฐาน ถูกทำร้ายตรงไหนก็มีภาพถ่ายแค่นั้นเองนะครับที่ปรากฏตามเนื้อตัวร่างกายแล้วก็ส่งตัวไปให้คนกลางซึ่งเป็นแพทย์นิติวิทยาศาสตร์ ดูลักษณะบาดแผลว่าเกิดจากการ ถูกทำร้ายหรือทำร้ายตัวเอง อย่างนี้นะครับ
ตรงนี้ในอนาคตจะมีการพิจารณาสมมติว่าเรื่องนี้ไม่จบไม่ดีสมมตินะครับจะต้องมีการดำเนินคดีเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยทางเราจะดำเนินตอบโต้เขาเรื่องที่เขาพูดพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายคลิปที่ไม่เหมาะสมตรงนี้ด้วยไหม
อันนี้ผมยังไม่ได้ฟังเองครับเดี๋ยวต้องขอไปฟังก่อนเนาะถ้าเกิดว่าไหนมันพาดพิงจนแบบรับไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับแต่ว่า เบื้องต้นก็คือผมยังไม่ได้ยินก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบสิ่งที่พี่ได้ยินมามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแบบขอตรวจสอบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวเรายินดีที่จะให้ตรวจสอบ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆอะที่เขาเรียกอะไรนะเขาพูดแบบเราไปแบล็กเมล์อะไรเขาอะ หนูเลยถามกับพี่นักข่าวทุกคนว่าเคยเห็นรูปเหล่านั้นหรือยังคะ รูปเหล่านั้นมันไม่ได้มีมันอยู่ในโทรศัพท์เราและอย่างหนึ่งไอ้รูปที่แบบว่า เหมือนส่วนตัวอะไรกันอย่างที่บอกนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบ ดูเขาเรียกอะไรทำอะไรที่มันไม่ดีอนาจารอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อนาจาร
ถ้าย้อนกลับมาที่คำถามว่าถ้าเขาเกิดขอโทษในวันเนี้ย หรือ2-3วันนี้คือเราพร้อมที่จะยอม
จริงๆมันก็รอเหมือนให้เวลาระยะเวลามา3-4 เดือนแล้วนะคะ คนเราถ้ามันรู้จักที่จะขอโทษอะมันต้องมาประกาศออกสื่อว่าแบบขอโทษฉันทีสิคุณทำร้ายร่างกายฉันคุณทำผิดต่อฉัน คือต้องเป็นเราพูดเหรอคะแล้วตัวเขาไม่ได้คิดได้จากความรู้สึกเขาจริงๆที่แบบรู้สึกผิดกับเราบ้างเลยเหรอ ถามว่าถ้าเขามาขอโทษตอนนี้ก็รับคำขอโทษนะคะ ถ้าเขาขอโทษเราอะค่ะ